สวัสดีครับคุณทุกท่านครับนี่ก็เป็นที่ปราสาทบายอนครับผม อยู่ในเมืองพระนครธม ครับผม สวยงามเป็นพุทธมหายาน ครับผม มองไม่ค่อยเห็นเพราะ บังต้นไม้ ครับนี่ครับผม สวยงามมากครับ มีหน้าพุทธ พระพุทธ โพธิเจ้าของเราอวโลกเตศวร ครับนี่ปราสาทบายอนครับผม คนทุกท่านสนใจอยากมาชมมาเที่ยวได้เลยนะครับ ต่อมา เป็นปราสาทใหญ่ลำดับสอง ในที่ประเทศกัมพูชา ครับผม สวยงามมากครับช่วงนี้ตอนเย็น ครับ แต่ว่าปราสาทนี้ให้ขึ้นไปชั้นที่หนึ่ง ที่สองได้แต่ชั้นที่สามขึ้นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่ากำลังจะบูรณะอยู่ ซ่อมแซม ครับผม ที่นี่ ถ้ามาวันเดียวได้ชมปราสาทนครวัด ในเมืองพระนครธมก็บายอน พันท้ายศรีตาพรหม แล้วก็มีประตูทิศใต้ที่ ในเมืองพระนครธมด้วยครับนี่ด้านนี้ชัดแจ๋วเลยครับสวยงามมากครับคุณท่านครับ ก็นี่ปราสาทบายอนนะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับโอเคครับคุณท่านครับ